หมอนี่ คันว่าไปตัดหญ้าบอกเอากรรไกรไปกรรไกรคือคุยอยู่นี่ หมอนี่ คันว่าไปตัดหญ้าบอกเอากรรไกรไปกรรไกรคือคุยอยู่นี่
โอ้ยก็พากันไปเห็นยังหรอกเว้ย แดดฮ้อนก็ฮ้อนเอาให้กระเราใกล้ๆมาตัดหญ้า วู้
โอ้ยเนาะ เอ๊ะมันสิแล้วง่ายบ่ดอบัดที่นี่
โอ้ยมันบ่ได้ง่ายดอกนี่ น้ำมันก็บ่ซื้อมาให้ให้เอาใกล้ๆไปตัด ไปไปไปโอ้ยเนาะ ใกล้วะตี ใกล้ๆตัดหญ้าให้บอกให้ใกล้ๆเขาก็มาเอาใกล้ๆมาแล้วนี่
ไผสิฮู้ว่าโตฉลาดน้อยเฒ่าเอ้ยเออมื้ออื่น
เข้านะสลัดหน่อย
มื้ออื่นจะเฮ็ดมื้ออื่นจะเฮ็ด
ไอ้บ้านี่มาตัดนั่งตัดเดียดก็ฮ้อนก็ฮ้อน
เอ้า
บ่เฮ็ดแล้วบ่ฮ้อนแล้ว ว่าเว้ยคือบ่บอกว่า เอาใกล้ๆ แม่นบ่ให้กูเอาใกล้ๆมาตัด
เอาพี่มาพี่นั่ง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 
คือเอิ้นม่วนแท้เนาะ บอกว่ามึงมีแนวใดมื้อนี้คือบ่ม่วนเอิ้นม่วนแท้
ต้องหาเรื่องใส่ก็แล้ว แหมมันได้อยู่ซื่อๆ ผัวค่ะ ผัว
เออไปจังได๋
กันไก่ไปตัดหญ้าเนี่ย
เอาไปตลาดเมื่อกี้บ่ได้ซื้อซื้อน้ำมันมาบ่
ก็ลืม ก็ลืมบอกตัวสื่อ
เอาใกล้ๆไปตัด
หมอนี่ คันว่าไปตัดหญ้าบอกเอากรรไกรไปกรรไกรคือคุยอยู่นี่
มันสิเลี้ยงง่ายบ่ โอ้เจ้าพาแกเฮ็ดหยังผู้ใดพาเอากรรไกรมาตัดดอกเว้ย โอ้ มึน
กรรไกร อืม มันเอากรรไกรตัวไหนเนาะไปตัดหญ้าปะที่นี่ งานเขาเลย กรรไกร บรรยากาศครึมๆดีแถว่า บ่เบื่อบ่มีหยังเฮ็ดบ่ คือยังอยู่ซื่อ หมอนี่ คันว่าไปตัดหญ้าบอกเอากรรไกรไปกรรไกรคือคุยอยู่นี่ กรรไกร อืม มันเอากรรไกรตัวไหนเนาะไปตัดหญ้าปะที่นี่ งานเขาเลย
ใกล้ๆตัดหญ้าให้บอกให้ใกล้ๆเขาก็มาเอาใกล้ๆมาแล้วนี่
ไผสิฮู้ว่าโตฉลาดน้อยเฒ่าเอ้ยเออมื้ออื่น
เข้านะสลัดหน่อย
มื้ออื่นจะเฮ็ดมื้ออื่นจะเฮ็ด หมอนี่ คันว่าไปตัดหญ้าบอกเอากรรไกรไปกรรไกรคือคุยอยู่นี่ หมอนี่ คันว่าไปตัดหญ้าบอกเอากันใกล้ไปกันใกล้คือคืออยู่นี่
มันสิเลี้ยงง่ายบ่ โอ้เจ้าพาแกเห็นยังไงผู้ได้พาเอากระแกมาตัดดอกเว้ย โอ้ มึน มันสิเลี้ยงง่ายบ่ โอ้เจ้าพาแกเห็นยังไงผู้ได้พาเอากระแกมาตัดดอกเว้ย โอ้ มึน
บ่มีงานบ่ดิ
บ่มีแล้ว เป็นอย่างเฮ็ดแล้วได้สอหรอ งานเกิดงาน
บ่มีแผนต่อไหมเนาะ
บ่แล้วนอนเว้นแต่แล้วบัดนี้ใกล้ๆตัดหญ้าให้บอกให้ใกล้ๆเข้าก็ไปเอาใกล้ๆมาแล้วนี่
ไผสิฮู้ว่าโตสลาดน้อยเฒ่าเอ้ยเออมื้ออื่น
เข้าหน้าสลัดหน่อย
มื้ออื่นจะเฮ็ดมื้ออื่นจะเฮ็ด
น้ำมันก็บ่ซื้อมาให้ให้เอาใกล้ๆไปตัด ไปไปไปโอ้ยเนาะ ใกล้วะตี
กันไกล อืม มันเอากันไกลตัวใดเนาะไปตัดหญ้าปะที่นี่ งานเขาเลย
ไอ้บ้านี่มาตัดนั่งตัดเดียดฮ้อนก็ฮ้อน
เอ้า
บ่เฮ็ดแล้วบ่ฮ้อนแล้ว ว่าเว้ยคือบ่บอกว่าใกล้ๆตัดหญ้าให้บอกให้ใกล้ๆเข้าก็ไปเอาใกล้ๆมาแล้วนี่
ไผสิฮู้ว่าโตสลาดน้อยเฒ่าเอ้ยเออมื้ออื่น
เข้าหน้าสลัดหน่อย
มื้ออื่นจะเฮ็ดมื้ออื่นจะเฮ็ด
อ๋อใกล้ๆแม่นบ่ให้กูเอาใกล้ๆมาตัด
เอาพี่มาพี่นั่ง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 
คือเอิ้นม่วนแท้เนาะ บอกว่ามึงมีแนวใดมื้อนี้คือบ่ม่วนเอิ้นม่วนแท้
บรรยากาศครึมครึมดีแถวว่า บ่เบื่อบ่มีหยังเฮ็ดบ่ คือยังอยู่ซื่อ
อ๋อใกล้ๆ แม่นบ่ให้กูเอาใกล้ๆมาตัด
ๆกันไกล อืม มันเอากันไกลตัวใดเนาะไปตัดหญ้าปะที่นี่ งานเขาเลย
โอ้ก็พากันไปเฮ็ดหยังดอกเว้ย แดดฮ้อนก็ฮ้อนเอาให้กันเอาใกล้ๆมาตัดหญ้า
วู้โอ้ยเนาะ
เต้เออ
อาจจะสิ
นั่นกูว่าหรอก
เอาต้องหาเรื่องใส่ก็แล้ว เนี่ยมันได้อยู่ซื่อๆ ผัวค่ะ ผัว
เออไปจะได้ใกล้ๆตัดหญ้าให้บอกให้ใกล้ๆเข้าก็ไปเอาใกล้ๆมาแล้วนี่
ไผสิฮู้ว่าโตสลาดน้อยเฒ่าเอ้ยเออมื้ออื่น
เข้าหน้าสลัดหน่อย
มื้ออื่นจะเฮ็ดมื้ออื่นจะเฮ็ด
เนี่ย
นี่กันไกล อันนั้นก็กันไกลอยู่แต่ว่ามันบ่แม่นกันไกลตัดหญ้า
เอา ก็ต้องมาใกล้ๆเนาะเอาต้องคือบ่บอกว่ามีใกล้ๆตัด น้ำมันก็บ่ซื้อมาให้ให้เอาใกล้ๆไปตัด ไปไปไปโอ้ยเนาะ ใกล้วะตี ไอ้บ้านี่มาตัดนั่งตัดแดดฮ้อนก็ฮ้อน
เอ้า
บ่เฮ็ดแล้วบ่ฮ้อนแล้ว ว่าเว้ยคือบ่บอกว่า กูจะพากันไปเห็นยังหรอกเว้ย แดดฮ้อนก็ฮ้อนเอาให้กันเอาใกล้ๆมาตัดหญ้า
วู้ โอ้ยเนาะ
น้ำมันก็บ่ซื้อมาให้ให้เอาใกล้ๆไปตัด ไปไปไปโอ้ยเนาะ ใกล้วะตี
บรรยากาศครึมๆดีแถวว่า บ่เบื่อบ่มีหยังเฮ็ดบ่ คือยังอยู่ซื่อๆ หมอนี่ คันว่าไปตัดหญ้าบอกเอากันใกล้ไปกันใกล้คือคืออยู่นี่
เนี่ย
นี่กันใกล้ อันนั้นก็กันใกล้อยู่แต่ว่ามันบ่แม่นกันใกล้ตัดหญ้า
ก็ต้องมาใกล้ๆเนาะเอาต้องคือบ่บอกว่ามีใกล้ๆตัดเนี่ย
นี่กันใกล้ อันนั้นก็กันใกล้อยู่แต่ว่ามันบ่แม่นกันใกล้ตัดหญ้า
ก็ต้องมาใกล้ๆเนาะเอาต้องคือบ่บอกว่ามีใกล้ๆตัด
เอ๊ะมันสิแล้วง่ายบ่ดอบัดที่นี่
โอ้ยมันบ่ได้ง่ายดอกนี่
กันใกล้ไปตัดหญ้าแน่
เอาไปตลาดเมื่อกี้ไปซื้อซื้อน้ำมันมาบ่
ก็ลืมก็ลืมบอกตัวสื่อ
เอาใกล้ๆไปตัดหญ้า
อืม
มันสิแล้วง่ายติ
เอา มันก็แล้วง่ายได้อล่ะทุกรอบกูก็เห็นเอากันใกล้ตัดไปไปอย่ามาอู้เถียงหลาย
น้ำมันก็บ่ซื้อมาให้เฮา เอาใกล้ๆ แม่นบ่ให้กูเอาใกล้ๆมาตัด
หมอนี่ คันว่าไปตัดหญ้าบอกเอากันใกล้ไปกันใกล้คือคืออยู่นี่ บรรยากาศครึมๆดีแถวว่า บ่เบื่อบ่มีหยังเฮ็ดบ่ คือยังอยู่ซื่อๆเต้
เออ
อาจจะสิ
นั่นกูว่าหรอก
เอากันใกล้ไปตัดหญ้าแน่
เอาไปตลาดเมื่อกี้ไปซื้อซื้อน้ำมันมาบ่
ก็ลืมก็ลืมบอกตัวสื่อ
เอาใกล้ๆ ไปตัด
บรรยากาศครึมๆดีแถวว่า บ่เบื่อบ่มีหยังเฮ็ดบ่ คือยังอยู่ซื่อๆ กัดใกล้ กัดใกล้
เนี่ย
นี่กันใกล้ อันนั้นก็กันใกล้อยู่แต่ว่ามันบ่แม่นกันใกล้ตัดหญ้า
ก็ต้องมาใกล้ๆเนาะเอาต้องคือบ่บอกว่ามีใกล้ๆตัด มันสิเลี้ยงง่ายบ่ โอ้เจ้าพาแกเห็นยังไงผู้ได้พาเอาใกล้ๆมาตัดดอกเว้ย โอ้ มึนเนี่ย
นี่กันใกล้ อันนั้นก็กันใกล้อยู่แต่ว่ามันบ่แม่นกันใกล้ตัดหญ้า
ก็ต้องมาใกล้ๆเนาะเอาต้องคือบ่บอกว่ามีใกล้ๆตัด
กัดใกล้ เต้
เออ
อาจจะสิ
นั่นกูว่าหรอก
เอามาพี่มาพี่นั่ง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 
คือเอิ้นม่วนแท้เนาะ บอกว่ามึงมีแนวใดมื้อนี้คือบ่ม่วนเอิ้นม่วนแท้
กัดใกล้ เต้
เออ
อาจจะสิ
นั่นกูว่าหรอก
เอาเอ๊ะมันสิแล้วง่ายบ่ดอบัดที่นี่
โอ้ยมันบ่ได้ง่ายดอกนี่
มึงมีงานบ่ดิ
บ่มีแล้ว เป็นหยังเฮ็ดแล้วแต่สอบหรอ